ฟังทองลง familie city ความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill กูเคยไม่มีอะไรแต่ว่าวันนี้กูมีทุกอย่างไม่ว่ากี่อุปสรรคและกูก็สู้กันมาทุกทางและจนที่พวกกูยืนพวกกูได้มาไม่ง่าย JAK มึงก็รู้ว่ากูลากู go to the top on the fly กับ my gang และพวกกูมั่นใจในไฟเอ็มพวกกูไม่แพ้พวกแกมันเป็นสารและมึง
เป็นตัวถอดเลย
ไม่ตายกูต้องไปแลกกับแก๊งแต่พวกมึงหายัง
ไปอยู่เปล่าไป
ว่าไงพี่ พี่กลัวว่าไงพี่
ลุงเรียกไปหน้าบ้านครับไป
มาหน้าโรงพยาบาลเฝ้าไปดิ
มันชี้ตัวแล้ว
เยี่ยมก็ไปหน้าโรงพยาบาลสิควาย
ครับลุง
มีคนมาแจ้งมึงนะว่าเป็นมึงอ่ะ ใช่มึงปะ
ใครเหรอครับลุง
ไม่บอกกูต้องปกปิดเดี๋ยวมึงไปกระทืบเขา รู้ตัวยัง
ผมไม่ผมว่ามัน ผมว่ามุมมองผมมันไม่น่าใช่ผมอะครับลุง
เอางี้แล้วกันง่ายๆ ไปอุ้มไม่ได้สักเคสก่อนเดี๋ยวกูบอก
อุ้ย ครับลุง โอ้
กูไปทำการบ้านก่อนเดี๋ยวมาแจ็ค
โอ้ย
จัดหนักก่อน
สู้สู้สู้
สัก10 น้ำอ่ะวันเนี้ย
ลูกคนที่สามแล้วเนี่ย
โอ้ my god
คนที่สี่เลย 5 6 7 8อ่ะขอสัก12 คน
เชี่ย อุ้ยเชี่ย รถไฟฝัน ขออนุญาตขับก่อน อุ้ย ว้าว ว้า พุ่งเลย อุ้ย เออ โคตรแรง ย โอ้โห เออ ขอบคุณครับ เออ เยอะคนแรกเลยอุ้ย เออ จะกูแน่มึงซาเวจแค่นั้นแหละ
มากเลยนะเว้ยกูว่าเมื่อกี้
อุ้ยขอบคุณ100,000 bit ครับพี่ขอบคุณครับ
มาแล้วมาเพิ่มแล้วมาเพิ่มแล้ว
ขอบคุณ1,000 bit ครับพี่คิตตี้ขอบคุณครับขอบคุณ sub ด้วยครับพี่ มาไฟมาจัด เออ มาแล้ว วันนี้แหละไปจะเกิดปั๊บล็อกรถก่อนเดี๋ยวมีใครมาตบรถนี่ เฮ้ยขอบคุณหนึ่ง gift sub ครับพี่ พี่สตางค์ขอบคุณครับ อุ้ย
ไอ้ GTR ว่ะ
เฮ้ยขอบคุณ50 gift sub ครับพี่ชันนี่ขอบคุณครับ เฮ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่ อุ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ อุ้ยมา โอ้ย โอ้ย
เอ๊ะ ไข่เบอร์ศูนย์
เฮ้ยเบาๆเบาๆให้เกียรติด้วยครับ
ไข่เบอร์ศูนย์ลุงเรียกไปเอาอะไรไปถอดอะไรอ่ะ
ถอดอะไร
อ้าวก็เมื่อกี้ลุงพูดเลยว่าถอดเลยแต่ถอดเลย ถอดผมออกเหรอ
เฮ้ย
ขออนุญาตแอคนิดนึง
ไปอันนี้ เกิน
เอ๊ะเขาตึง
ชอบใหญ่ชอบใหญ่
เจอห้องเครื่อง
วันนี้สัก10 เคสป่ะ
เออจ้า
พวกกูไม่สนใจว่ามึงเป็นใครพวกกูอยู่กับแก๊งไปจนถึงหัวใจ
ในแต่หามึงทำ10 เคสอะ
ไม้10 เคสนี่ กี่ชั่วโมงวะพี่10 เคส
เหนื่อยเลยเว้ย
450 นาที
เออ450 นาทีกี่ชั่วโมงอ่ะโอ้โห
7 ชั่วโมง8 ชั่วโมง
เอาเถอะไอ้
เฮ้ยบอกเลยว่าเนี่ยขอไปลองรถก่อน
มันแน่นอึบเลยอ่ะ